แหล่งรวมคอลัมนิสต์ชื่อดังมั่นใจ เชื่อถือได้มาพร้อมสายลับจับบอลเด็ด ข่าวเร็ว วิเคราะห์ไว จบในที่เดียว แอดไลน์ แอท สาม แซด เอ บี เอฟ ซี
พรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาในประเทศไทย เชลซีพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ณ สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ ถ่ายทอดสดทาง ทู Premier Football เอช ดี หนึ่ง และ ทู Premier Football เอช ดี สอง ลูกทีมของโทมัส ทูเคิลกำลังนำเป็นจ่าฝูงในศึกพรีเมียร์ลีก อีกทั้งผลงานก็ค่อนข้างคงเส้นคงวา แถมเกมล่าสุดเปิดบ้านอัดยูเวนตุสเละเทะ สี่ศูนย์ ในเกมฟุตบอลยุโรปเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาอีกด้วย ด้านเกมลีกสุดสัปดาห์นี้พวกเขามีคิวเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์รับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ที่เพิ่งจะปลดผู้จัดการทีมอย่างโอเลกุน่าโซชาออกไปสดๆร้อนๆเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา น่าสนใจว่าทูเคิลจะงัดไม้เด็ดอะไรมาใช้กับทีมเยือนที่ฟอร์มยังไม่แน่นอนนักในเกมนี้ สภาพทีมก่อนลงทำการแข่งขัน จะไม่สามารถใช้งานมาเตโอโควาซิชและเบนชินเวลในเกมนี้ได้ค่อนข้างแน่นอนแล้ว ส่วนรายของเอโกโลกองเต้และไคฮาเวิร์ดก็ยังต้องรอลุ้นความพร้อมก่อนเกมจะเริ่มอีกครั้ง ด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับ แปด หลังจากผลงานย่ำแย่ในช่วงที่ผ่านมาทำให้โอเลกุน่าโซชาต้องแยกทางกับสโมสรในที่สุด และพร้อมกับแต่งตั้งไมเคิลคาริกขึ้นมาทำหน้าที่แทนชั่วคราว โดยเกมประเดิมสนามนั้น พวกเขาสามารถเอาชนะเบียร์เรอัลไปได้ สองศูนย์ ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามเกมลีกวันอาทิตย์นี้ พวกเขาจะต้องเจอของแข็งสุดๆอย่างเชลซี ต้องมาลุ้นกันว่าแมนยูไนเต็ดที่เปลี่ยนนายใหญ่มาแล้ว จะสามารถต้านทานความร้อนแรงของเจ้าบ้านในเกมนี้ได้หรือไม่ ความพร้อมก่อนเกมจะยังไม่สามารถใช้งานพอล ป็อกบา ราฟาเอล วาราน และเอดิสัน คาวานี่ที่ยังมีปัญหาบาดเจ็บอยู่ เช่นเดียวกับแฮร์รี่แม็กควายที่โดนใบแดงในนัดก่อน ก็จะหมดสิทธิ์ลงสนามช่วยทีมในนัดนี้ ส่วนในรายของลุคชอและเมสันกรีนวูดยังต้องรอทดสอบความฟิตก่อนเกมจะเริ่มอีกครั้ง ร้านภูเมืองผู้ดี อัปเดตเต็งแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกหลังรอบแบ่งกลุ่มเหลืออีกแค่นัดเดียว ยกให้ ห้า ทีมใหญ่ราคาไล่จี้กันติดๆ ขณะที่แมนยูตามมาเป็นเต็งหกอยู่ห่างๆ บริษัทรับพนันถูกกฎหมายของอังกฤษยกให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลนี้ โดยมีอัตราต่อรองอยู่ที่ สามต่อหนึ่ง หลังจากที่ทุกทีมเตะรอบแบ่งกลุ่มไปแล้ว ห้า นัด หลังเตะ ห้า นัดมี สิบเอ็ด ทีมที่ผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ไปแล้วได้แก่ แมนซิตี้ ปารีสแซงต์แชร์แมง ลิเวอร์พูล อาแจ็กซ์ สปอร์ติ้งลิสบอน เรอัลมาดริด อินเตอร์มิลาน บาเยิร์นมิวนิก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เชลซี และยูเวนตุส ขณะที่บาเยิร์นตามมาเป็นเต็งสองในราคา สี่ต่อหนึ่ง ด้านลิเวอร์พูลขยับมาเป็นเต็งสาม อัตราต่อรอง ห้าต่อหนึ่ง ตามมาด้วยแปแชร์ หกต่อหนึ่ง เชลซี สิบสามต่อสอง ส่วนแมนยูไนเต็ดอันดับหก ในอัตราต่อรอง สิบสี่ต่อหนึ่ง ตามมาด้วยเรอัลมาดริด สิบแปดต่อหนึ่ง และอาแจ็กซ์ ยี่สิบต่อหนึ่ง อัตราต่อรองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก อันดับหนึ่ง แมนซิตี้ สามต่อหนึ่ง อันดับสอง บาเยิร์นมิวนิก สี่ต่อหนึ่ง อันดับสาม ลิเวอร์พูล ห้าต่อหนึ่ง อันดับสี่ แปแชร์ หกต่อหนึ่ง อันดับห้า เชลซี สิบสามต่อสอง อันดับหก แมนยูไนเต็ด สิบสี่ต่อหนึ่ง อันดับเจ็ด เรอัลมาดริด สิบแปดต่อหนึ่ง อันดับแปด อาแจ็กซ์ ยี่สิบต่อหนึ่ง อันดับเก้า ยูเวนตุส สี่สิบต่อหนึ่ง อันดับสิบ อินเตอร์มิลาน และบาร์เซโลนา หกสิบหกต่อหนึ่ง อันดับสิบสอง แอตเลติโกมาดริด แปดสิบต่อหนึ่ง อันดับสิบสาม เซบีย่าและเอซีมิลาน หนึ่งร้อยต่อหนึ่ง อันดับสิบห้า อตาลันตา หนึ่งร้อยห้าสิบต่อหนึ่ง และอันดับสิบหก ซาลบวก และบียาร์เรอัล สองร้อยต่อหนึ่ง เบนชิลเวลแบ็กซ้ายฟอร์มแรงของเชลซีอาจต้องพลาดช่วงที่เหลือของฤดูกาลถ้าเขามีอาการบาดเจ็บที่เอ็นไขว้หน้าหัวเข่า จากเกมกับยูเวนตุสเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา ชินเวลเพิ่งเข้ารับการตรวจอย่างละเอียดเมื่อคืนวันพุธและผลการสแกนบ่งชี้ว่าอาการบาดเจ็บของเขาแย่กว่าที่คิดไว้มันจะทำให้เชลซีอาจจะต้องพลาดการใช้งานอดีตแข้งเลสเตอร์ไปอย่างน้อย หกถึงเก้า เดือนเลยทีเดียว แม้จะเปิดรังถล่มยูเวนตุสยักษ์ใหญ่จากเซเรียอาไปได้ขาดลอย สี่ศูนย์ พร้อมการันตีเข้ารอบน็อกเอาท์ของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอย่างแน่นอนแล้ว กระนั้นทูเคิลก็คงไม่แฮปปี้นักเมื่อชินเวลหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญต้องมาถูกเปลี่ยนตัวออกระหว่างเกมโดยที่เจ้าตัวไม่สามารถลงน้ำหนักขาข้างที่เจ็บเองได้ด้วยซึ่งอาจเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยจะดีนักเกี่ยวกับอาการของเขา การต้องเสียชิเวลไปให้กับอาการบาดเจ็บนอกจากจะส่งผลต่อสโมสรแล้วอาจทำให้แกเรต เซาเกตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษต้องปวดหัวหนักเข้าไปอีกเพราะยังมีทัวร์นาเมนต์สำคัญอย่างฟุตบอลโลกที่กาตาร์รออยู่ช่วงปลายปีหน้า สำหรับเชลซีไม่เพียงแค่ชิเวลจะพลาดลงสนามพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้เอ็นโกโลกองเต้ก็เป็นอีกรายที่ไม่น่าจะลงเล่นในเกมดังกล่าวได้เพราะมีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าในเกมเดียวกัน เชลซีให้ความสนใจอัตติล่าซาไลกองหลังทีมชาติฮังการีของเฟเนบาเช่โดยมีการนัดการพูดคุยกับตัวแทนนักเตะแล้ว ฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่าเชลซีมีการเจรจาเบื้องต้นกับตัวแทนของซาไล กองหลังของเฟเนบาเช่ ซึ่งตกลงกันในกรุงลอนดอนเพื่อสอบถามความเป็นไปได้ในการเสริมทัพตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กในเดือนมกรานี้ รายงานข่าวอ้างอิงข้อมูลจากแหล่งข่าววงในเชลซีระบุ ซาไลคือเป้าหมายอันดับต้นๆของการเสริมทัพในเดือนมกราคม ซึ่งภายหลังหารือกับตัวแทนนักเตะ เชลซีจะลองยื่นข้อเสนอให้กับเฟเนบาเช่เพื่อทดสอบว่าจะยอมขายหรือไม่ ขณะที่กองหลังวัย ยี่สิบสาม มีสัญญาระยะยาวอยู่กับทีมดังตุรกีจนถึงปี สองพันยี่สิบ ห้า สำหรับซาไลเซนเตอร์แบ็กร่างใหญ่เจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซนติเมตรสร้างผลงานได้อย่างโดดเด่นกับเฟเนบาเช่ นับตั้งแต่ย้ายมาจากอพอลลอนลิมาโซเมื่อช่วงต้นปีนี้ และเชลซียิ่งประทับใจฝีเท้าจากเกมที่ฮังการีบุกเสมออังกฤษ หนึ่งหนึ่ง เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ทั้งนี้โทมัส ทูเคิลเฮดโค้ชชาวเยอรมันกำลังมองหากองหลังหน้าใหม่มาเสริมทัพในปีหน้าทั้งตลาดมกราและตลาดหน้าร้อน เนื่องจากสัญญาของอันโตนิโอ รูเดเกอร์ อันเดรส คริสเตนเซน เซซ่า อัสปลิกวยตาต่างเหลือปีสุดท้าย เช่นเดียวกันกับเตียโกซิวาที่เซ็นแบบปีต่อปี ลอร์ดบาร์ลีย์กองกลางกับชาติมาเกิดของเชลซี ตั้งเป้าส่วนตัวล็อกตำแหน่งขาประจำในชุดใช้งานของเฮดโค้ชโทมัสทูเคิล หลังจากทูเคิลแสดงให้เห็นแล้วว่าเปิดโอกาสแค่ทุกคนหากซ้อมดี บาร์ลีย์หมดอนาคตไปแล้วในยุคของผู้จัดการทีมแฟรงค์ลัมพาร์ด แต่พองานถูกส่งถึงมือทูเคิลเขาก็เล็งเห็นศักยภาพในตัวกองกลางวัย ยี่สิบเจ็ด จนอยู่กลุ่มใช้งานตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมา แต่นอนสิ่งนี้ทำให้รอสซาบซึ้งใจ พร้อมงัดผลงานตอบแทนบิ๊กบอส จากนี้ก็แค่เรียกโมเมนตัมกลับมา ซึ่งการซ้อมอย่างหนักหน่วงที่นี่ก็ช่วยได้เยอะ คุณต้องทำผลงานให้สม่ำเสมอทุกมื้อซ้อม ดังนั้นเมื่อคุณจริงจังมากขึ้นกับการซ้อม มันก็จะถูกนำไปใช้ในเกมโดยธรรมชาติ การซ้อมหนักช่วยส่งผลเมื่อลงแข่งไปแล้ว ทุกมื้อเฮดโค้ชก็จะปรุงแต่งให้ดีขึ้นทุกๆวัน ส่วนตัวผมคิดว่ามันสำคัญที่ต้องก้มหน้าก้มตาเรียนรู้ และซ้อมให้หนักกับผู้จัดการทีม เพราะแค่คือหัวกะทิของวงการลูกหนังโลก จากนั้นเมื่อถึงโอกาสลงสนาม ก็จะพยายามหาทางทำประตู แอสซิสต์หรือจ่ายบอลได้เสีย เพื่อนำไปสู่การแอสซิสต์ การได้ทำงานของทูเคิลเมื่อซัมเมอร์ถือเป็นเรื่องใหม่สำหรับผม เพียงแค่ สองสามวันแรกก็เห็นแล้วว่าสุดยอดผู้จัดการทีมอยู่ตรงนั้น รูปแบบการซ้อมก็เหมาะกับขุมกำลังในมือ มันทำให้ผมคิดถึงตัวเองว่าต้องสม่ำเสมอ จะได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง ตั้งหน้าตั้งตารอลงไปซ้อมบนสนาม หวดลูกบอลมันทุกวัน บาร์คลีย์คงมีโอกาสได้ลงตัวจริงอีกสักระยะ เมื่อเอ็นโกโลกองเต้เจ็บเข่าจากศึกฟุตบอลยุโรป ด้านมาเตโอโควาซิชก็ยังคงต้องเดี้ยงอยู่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะยังไม่มีการแต่งตั้งเฮดโค้ชชั่วคราวภายใน สองสาม วันนี้ นั่นหมายความว่าไมเคิลคาริกจะคุมทีมต่อไปในเกมที่จะออกไปเยือนเชลซีวันอาทิตย์นี้ สกายสปอร์ตสื่ออังกฤษรายงานว่าการค้นหาเฮดโค้ชชั่วคราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงอยู่ในช่วงดำเนินการ ซึ่งคาดการณ์ว่าจะแต่งตั้งไม่น่าจะเกินภายในสุดสัปดาห์นี้ คาริกจะยังคุมทีมต่อไปในเกมพรีเมียร์ลีกที่จะออกไปเยือนเชลซีวันอาทิตย์นี้ เป็นการรับหน้าที่ชั่วคราวแบบไม่มีกรอบเวลากำหนด หลังจากผ่านเกมแรกไปอย่างยอดเยี่ยม โดยการบุกชนะบียาร์เรอัล สองศูนย์ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา รับประกันการผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ สิบหก ทีมสุดท้าย ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฐานะทีมอันดับหนึ่งกลุ่ม เอฟ แน่นอนแล้ว รายงานข่าวระบุว่าปีศาจแดงไม่ได้ติดต่อหรือทาบทามโค้ชคนไหนเลย ก่อนการปลดโอเลกุน่าโซชาออกจากตำแหน่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยแผนการที่วางไว้คือ การแต่งตั้งเฮดโค้ชชั่วคราวคุมทีมจนจบซีซั่น จากนั้นค่อยเสาะหาเฮดโค้ชถาวรในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า ทั้งนี้ด้วยโปรแกรมที่อัดแน่นในเดือนธันวาคม ยิ่งเป็นเรื่องยากในการแต่งตั้งเฮดโค้ชชั่วคราว มาเสียบแทนตำแหน่งที่ว่างอยู่ พอหลังเกมเจอกับเชลซีวันอาทิตย์นี้ ต้องเล่นต่อเนื่องยาวๆกับอาร์เซนอลกลางสัปดาห์คริสตัลพาเลซสุดสัปดาห์ ยังบอยกลางสัปดาห์ นอริชสุดสัปดาห์ เบรนท์ฟอร์ดกลางสัปดาห์ และไบรตันสุดสัปดาห์
ร่วมสนุกกับกิจกรรมชิงของรางวัลมากมายภายในกลุ่ม สมัครวันนี้รับฟรีเสื้อฟุตบอลของแท้จากทีม Big Six แอดไลน์ แอท สาม แซด เอ บี เอฟ ซี